เชฟเดินตลาดวันนี้ The Standard Life ชวนเชฟหน้าใหม่ไฟแรงเพิ่งย้ายมาประเทศไทยเป็นครั้งแรก อย่างเชฟอีเวนโลเปสจากร้านอาหารฝรั่งเศสที่ได้รางวัลดาวมิชลิน ห้า ปีซ้อน Blue by Alain Ducasse มาเดินเล่นตลาดกรุงธนหรือตลาดซังฮีด้วยกัน โดยเชฟอีเวนส์เป็นชาวเปรู เขาเคยทำอาหารที่ร้านดังๆมาแล้วมากมาย ทั้งในอเมริกา อิตาลี ฝรั่งเศส และโมนาโก อย่างร้านล่าสุดที่เชฟเคยอยู่ ก่อนย้ายมาไทยก็คือลาดัมเดอะพิกเป็นร้านอาหารฝรั่งเศส สอง ดาวมิชลินของเชฟหญิงระดับโลกในลอนดอนประเทศอังกฤษที่เชฟอีเวนรับหน้าที่เป็น head chef เรียกได้ว่าเขาคนนี้ประสบการณ์แน่นสุดๆ เพราะฉะนั้นมาดูกันว่าการเดินตลาดกรุงธนครั้งแรกของเชฟเขาจะว้าวกับอะไรบ้าง
What is this? Hello, my name is Evens Lopez. I'm the executive chef at Blue by Alain Ducasse, and this is uh, shooting for Standard Life, and we're here at Talat Krung Thon.
ด้วยความที่เชฟไม่เคยมาเมืองไทยมาก่อน ที่ตลาดแห่งนี้จึงมีของที่เขาทั้งแปลกตา ไม่รู้จักและดูน่าสงสัยเต็มไปหมด
This is so. This is an aubergine, no? Morning Glory. I love it. They're, they're very nice. Every time I go to a Thai restaurant, I order.
หรือแม้กระทั่งของสดก็ทำให้เขาแปลกใจหลายอย่างเหมือนกัน
What is it? So interesting.
เดินตลาดเช้าๆแบบนี้เชฟน่าจะเริ่มหิวแล้ว มาเริ่มกันที่ร้านขนมไทย กับเมนูขนมชั้นหอมใบเตยและข้าวเม่า แม้เชฟจะไม่ใช่สายหวานเท่าไหร่ แต่ก็ดูชอบใจขนมชั้นไม่เบา
Hello, hello.
ช่วงที่พวกเราไปใกล้วันศาสตร์จีนพอดี เชฟเลยสงสัยว่าทำไมถึงเห็นขนมชนิดนี้ขายเต็มไปหมด พวกเราก็เลยพาแวะชิมสักหน่อย
Peanuts, no? Spicy.
พามาเดินตลาดขนาดนี้เชฟก็ต้องลองทำสักเมนูด้วยตัวเองแล้วล่ะ ทีมงานขอท้าให้เชฟอีเวนส์ลองทำขนมปากหม้อ หลังจากเชฟยืนดูวิธีทำจนมั่นใจ ก็ถึงเวลาลุยเลยค่ะเชฟ
Can I try?
ด้วยความที่เชฟทำอาหาร fine dining แต่ละขั้นตอนก็เลยจะประณีตกับมันสักหน่อย หลังจากกินออเดิร์ฟกันเรียบร้อย ก็ถึงเวลากินมื้อเช้าจริงจังกับเมนูที่คนไทยชื่นชอบอย่างข้าวมันไก่ โดยร้านที่เราแวะมาก็คือร้านข้าวมันไก่ซังฮี นี่คือครั้งแรกของเชฟที่ได้ลองเมนูนี้ด้วย มาดู react เชฟดีกว่าว่าจะว้าวแค่ไหน
I'm a big fan of chicken soup. It's really tasty. Oh, it's like a syrup. I prefer this one.
กินไม่หยุดขนาดนี้ติดใจข้าวมันไก่เมืองไทยชัวร์มาถามเขาหน่อยดีกว่าว่าวันนี้เชฟประทับใจเมนูไหนเป็นพิเศษบ้าง
So after looking around, I think Pakmo is the one that, well, they, they are not really pretty, the one I made. Kapun kap.